สวัสดีครับ วันนี้ BarBar Bar จะมาแกะกล่องรีวิวอุปกรณ์บาร์ครบเซตนะครับ ซึ่งมีคุณผู้ชมถามกันเข้ามาเยอะนะครับ ว่าอุปกรณ์บาร์ครบเซตของ BarBar Bar เนี่ยซื้อไปแล้วจะได้อะไรมั่ง นี่คือทั้งหมดที่คุณผู้ชมจะได้รับนะครับ มันจะมี สิบเอ็ด ชิ้นด้วยกันนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ อันแรกเลย shaker นะครับ ที่ขาดไม่ได้สิ่งสำคัญในการทำค็อกเทลเลยนะครับ จะมี สิบแปด ออนกับ ยี่สิบแปด ออนนะครับทำจากสแตนเลสแข็งแรงมากครับผม ต่อไปเป็น strainer นะครับ นี่ฮะเงาวับเลยนะครับ มีให้ หนึ่ง ชิ้นครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็น fine mesh strain นะครับ นี่ฮะเงาวับเหมือนกันนะครับ ก็ให้ หนึ่ง ชิ้นนะครับ แล้วก็จะเป็น Julep Strainer นะครับ ก็ หนึ่ง ชิ้นครับผมในเซต ต่อไปจะเป็น jigger นะครับ มี สอง ด้านนะครับ เป็น Japanese Jigger สามสิบมิลลิลิตร กับ หกสิบมิลลิลิตร ซึ่งข้างในก็จะมีขีดบอกมาตราส่วนด้วยนะครับ อ่าฮะ ต่อไปก็จะเป็น ice tong นะครับ ที่คีบน้ำแข็ง จะมีให้ หนึ่ง อันนะครับ แล้วก็จะเป็นจุกรินเหล้านะครับ มีให้ สอง อันครับผม ต่อไปก็จะเป็น muddler นะครับ ไม้บดเอาไว้ทำค็อกเทลพวกโมจิโต้นะครับ หนึ่ง อันนะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็น bar spoon นะครับ ความยาว สามสิบ เซนติเมตรนะครับ ขนาดเท่า หนึ่ง ไม้บรรทัดนะครับ ก็มีให้ หนึ่ง อันนะครับ ทั้งหมดนี้ราคาแค่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ต้องบอกว่าคุ้มมากๆนะครับ แถมยังจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปซื้อแยกชิ้นเลยนะครับ ทาง BarBar Bar จัดครบเซตให้คุณผู้ชมแล้วนะครับ ไม่ว่าจะทำค็อกเทลสไตล์ไหน ชุดนี้ทำได้หมดเลยนะครับ